สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้ก็เป็น EP ที่ 197 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วนในที่ไลน์ก็จะเป็น POP CORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นหลวงพ่อโสธร2หน้ารายการที่1เลยครับผมนี่ หลวงพ่อโสธร2หน้านะครับผม แป๊บหนึ่ง นี่ครับรายการที่1นะครับผมนี่องค์นี้ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข1ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข2นี่ครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ นี่ หมายเลข2นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งหมายเลข3นะครับ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งหมายเลข3ครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข3ต่อไปเป็นหมายเลข4ก็จะเป็นพ่อเงินท่ามะไฟ นี่ครับ พ่อเงินท่ามะไฟ หมายเลข4ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข4ต่อไปเป็นหมายเลข5ก็จะเป็นพระสันข้างเม็ดนี่ ครับพระสันข้างเม็ด นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลข5ต่อไปเป็นหมายเลข6ก็จะเป็นพระสังกัจจายเนื้อผงนะครับ นี่ พระสังกัจจายนี่ ครับองค์นี้หมายเลข6นะครับผม นี่พระสังกัจจายเนื้อผงครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข6ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้หมายเลข7ครับผม นี่วันนี้ได้มา1เหรียญเหรียญสวยๆเลยหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้องค์นี้หมายเลข7นะครับ นะครับองค์นี้หมายเลข7ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางหมายเลข8ครับผม นะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับผม นะครับ เหรียญนี้หมายเลข8ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข9หมายเลข9จะเป็นปิดตาวัดอ่างศิลาครับผมนี่ หมายเลข9นะครับ ปิดตาวัดอ่างศิลาครับผม นี่ องค์นี้หมายเลข9นะครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข10นะครับ จะเป็นปิดตาหมายเลข10ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข10ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อผงหมายเลข11ครับผม นี่ เป็นปิดตาเนื้อผงหลังยันแบบนี้นะครับผมนี่ หมายเลข11ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข11ต่อไปเป็นปู่ทวด หลังเตารีด เป็นหลังหนังสือเนื้อตะกั่วหมายเลข12นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข12ครับผม นี่ครับหมายเลข12นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13ก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นะครับ รูปหล่อพ่อไปวัดกำแพงหมายเลข13ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข13ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมหมายเลข14ครับ นี่เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษม นะครับ หมายเลข14นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข14ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเนื้อชินหมายเลข15นี่ นะครับ องค์นี้หมายเลข15ครับผม นี่ครับนี่หมายเลข15นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16 16ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับผมวัดช้างให้ นี่ องค์นี้หมายเลข16 นี่ครับหมายเลข16ครับผม ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลข17พระลีลาเนื้อชิน นี่น่าจะเป็นชินตะกั่วไหม นะครับ ด้านหลังก็เป็นลายแบบเนี้ย นะครับหมายเลข17นะครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข17ต่อไปเป็นพระชัย หมายเลข18ครับผม ครับองค์นี้เป็นพระชัยหมายเลข18ต่อไปเป็นเสือ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเป็นเสือเนื้อเรซินนี่มีอุดกิ่งนะครับเป็นเนื้อเรซินนะนี่ ครับ เสือเนื้อเรซินหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับผมนี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข19นะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลข19ครับผมองค์นี้นะครับหมายเลข19ต่อไปเป็นพระเชียงรุ้งหมายเลขที่20ครับผม พระเชียงรุ้ง นะครับ หมายเลขที่20นะครับผม องค์นี้หมายเลขที่20ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่21ครับผม ครับองค์นี้หมายเลขที่21กิ่งดังนะครับผม หมายเลขที่21ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หมายเลขที่22นะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผมนี่ นะครับ หมายเลขที่22ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่23นะครับ องค์นี้หมายเลขที่23นะครับ นะครับหมายเลขที่23ต่อไปเป็นหมายเลขที่24ก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อพัดนะ เจ้าคุณพัด100ปีปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ครับผม หมายเลขที่24นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่24นะครับผม เลขโค้ด164นะครับ นี่ นะครับองค์นี้หมายเลขที่24ครับผม อุ้ยฝาหลุด นี่ครับหมายเลขที่24ต่อไปเป็นปิดตาเป็นเหรียญปิดตารวยมหาอุดหมายเลขที่25ครับผมหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ ครับ องค์นี้หมายเลขที่25นะครับผมนี่ นะครับ ปิดตารวยมหาอุดครับผม นี่ เลขโค้ด268นะครับ นี่เป็นปี63นะ นะครับองค์นี้หมายเลขที่25ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบหมายเลขที่26ครับผมเป็นรุ่นพิเศษ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบ รุ่นพิเศษนะครับผมนี่ ปี2514นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่26นะครับผม นี่ครับหมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระร่วงกวาดลานหมายเลขที่27นี่ครับ พระร่วงกวาดลานเก่าๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยแล้วเลี่ยมบางๆมาแบบนี้นะครับองค์นี้หมายเลขที่27ต่อไปเป็นเสมาบูชาครูหลวงพ่อพัดครับผมปี64หมายเลขที่28นี่ เสมาบูชาครูหลวงพ่อพัดครับผม นี่หมายเลขที่28นะครับนี่เป็นนางพุทธซ้อนกับหลวงพ่อเดิมนะนี่จะเป็นหลวงพ่อเดิมนี่จะเป็นหลวงพ่อพัด นะครับ องค์นี้หมายเลขที่28นะครับเลขโค้ด117นะครับผม นี่หมายเลขที่28ครับผม นี่ครับนี่หมายเลขที่28นะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่29 29ก็จะเป็นขุนแผนหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับผม ขุนแผนหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หมายเลขที่29นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับผม นี่ด้านหลังตะกรุด3ดอกนะครับเลขโค้ด อะไรอ่ะ1063มั้งเนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับเนี่ย ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะเลขโค้ดผมไม่มั่นใจจะเป็น1063หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เขามีอันเนี้ย แต่เนี้ยน่าจะเลข1นี่0นี่6น่าจะเป็น1063นะนะครับขุนแผนหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หมายเลขที่29นะครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายก็จะเป็น ปู่ทวด วัดห้วยมงคลรายการที่30นี่ ปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับผมรายการที่30นะครับผม นี่มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะเนี่ย เขาน่าจะไว้ห้อยหน้ารถหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจข้างหลังจะเป็น พระราหูนี่ ข้างหลังจะเป็นพระราหูแล้วก็เป็น ประจำวันนะครับผมนี่เป็นพระประจำวันนะ นี่ นะครับองค์นี้รายการที่30นะครับเป็นปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ